สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ WinWinNovel Channel อีกครั้งนะครับ กับนิยายเรื่อง Advent of the archmage ตอนที่ 79 อย่าโทษฉันเลย ฉันแค่อยากจะรอด เดิมทีแล้วหุ่นเชิดต้องการที่จะจัดการกับแจ็คเกอร์ ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ว่ามีบางสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ด้วยพลังดั้งเดิมของเขา เขาน่าจะสามารถจัดการกับนักรบที่ถือโล่ได้อย่างสบายๆ แต่ว่าในจังหวะที่เขากำลังยกมือขึ้น นั้นเขารู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความเฉื่อยชา เข้ามาครอบงำพลังของเขา พลังของเขากำลังลดลง การที่พลังลดลงไป 30% อาจดูไม่เยอะมาก แต่สำหรับหุ่นเชิดที่มีพลังเทียบเท่ากับนักรบเลเวล 5 นั้น 30% ก็เป็นตัวเลขที่จำเป็นในการต่อสู้กับแจ็คเกอร์ ถ้าเขาไม่ได้มีพลังเต็มที่ เขาก็อาจจะไม่สามารถจัดการกับแจ็คเกอร์ที่เป็นนักรบเลเวล 4 ได้ ตูม เสียงอันคุ้นเคยดังก้องในถ้ำ แต่ผลของการปะทะกันในครั้งนี้แตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง แขนของหุ่นเชิดถูกแจ็คเกอร์ปัดอย่างง่ายดาย และโล่ก็กระแทกไปที่หน้าอกของรูปปั้นเต็มแรง ตูม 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 หุ่นเชิดถูกผลักไปข้างหลังอย่างต่อเนื่อง เขาพยายามที่จะทรงตัวด้วยการกระทืบลงไปที่พื้นด้วยเท้าที่ใหญ่และหนักของเขา ซึ่งนั่นทำให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นในถ้ำ แถมมันยังมีเศษเสี้ยวเล็กๆหลุดออกมาจากหน้าอกของเขา จากแรงกระแทกของโล่ของแจ็คเกอร์ เมื่อเห็นว่าการโจมตีของเขาได้ผล แจ็คเกอร์ก็กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง เขารู้ว่าลิงจะสามารถจัดการกับเจ้าสิ่งนี้ได้อย่างแน่นอน แจ็คเกอร์พุ่งเข้าไปอีกครั้ง เขาเข้าโจมตีมอร์เฟียสที่กำลังถอย และใช้โล่ของเขาปกป้องตัวเองเพื่อรับแรงกระแทก ยังไงก็ตาม ครั้งนี้แจ็คเกอร์หลงตัวเองมากเกินไปหน่อย สัญชาตญาณของนักรบของเขา ต้องการที่จะฉีกหน้าศัตรูเต็มที่ และเขาก็บุ่มบ่ามมากเกินไป ในตอนที่แจ็คเกอร์พุ่งเข้าไปหาศัตรู ลิงรู้ว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ศัตรูไม่ได้ระมัดระวังตัวในครั้งที่แล้ว แต่ครั้งนี้เขาน่าจะเตรียมตัวพร้อมรับแจ็คเกอร์อย่างแน่นอน หุ่นเชิดตัวนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่จัดการได้ง่ายๆ เขายังคงมีทักษะการต่อสู้ติดตัวอยู่บ้าง สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือทำให้มันค่อยๆอ่อนแอลง แต่ว่าแจ็คเกอร์นั้นหุนหันพลันแล่นเกินไป ยังไงก็ตาม มันก็ช้าไปแล้วที่จะหยุดแจ็คเกอร์ในตอนนี้ ลูซี่ ใช้พลังของดาบวายุของเธอ ช่วยแจ็คเกอร์ซะ ลิงตะโกนสั่ง ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยชน์ หุ่นเชิดก็ยกขาของเขาขึ้นและกระทืบลงกับพื้น เสียงดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งถ้ำและเกิดเป็นคลื่นกระแทกบนพื้นที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า คลื่นกระแทกพุ่งไปหาเป้าหมายของมัน แจ็คเกอร์ แจ็คเกอร์ขาของเขารู้สึกชาและอ่อนลงอย่างมากในทันที หลังจากนั้นเขาก็ล้มลงไปในทิศทางของหุ่นเชิด สมดุลของเขาได้พังทลายลงแล้ว และหัวของเขาก็หันไปทางศัตรู ด้านหน้าของเขาหุ่นเชิดได้ถือแท่งหินแหลมอยู่ในมือ เตรียมพร้อมที่จะจัดการกับเขาอย่างเต็มที่ แบบนี้ไม่ดีแน่ ตาของแจ็คเกอร์เบิกกว้าง เขาอยู่กลางอากาศและไม่สามารถใช้พลังของเขาได้อย่างเต็มที่ เขาทำได้แค่มองตัวเองพุ่งเข้าไปหาแท่งหินเพียงเท่านั้น ลิงร่ายเวท เขวี้ยง นี่เป็นเพียงแค่เวทเลเวล1และมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางการพุ่งเลเวล5ของแจ็คเกอร์ได้ แต่มันก็ยังสามารถลดความเร็วของเขาได้เล็กน้อย ลูซี่ ลิงตะโกน มันช้าไปแล้วที่เขาจะร่ายเวทอื่นเพิ่มเข้าไปอีก คนคนเดียวที่จะสามารถช่วยแจ็คเกอร์ได้ในตอนนี้ก็คือลูซี่ ที่ตอนนี้ได้วิ่งเข้าไปอยู่ข้างเขาเพื่อทำการช่วยเหลือ อานุภาพของธาตุลมได้หมุนรอบๆดาบวายุของลูซี่ ในตอนที่เธอโจมตี ลมพายุก็พุ่งเข้าไปหาแจ็คเกอร์ แน่นอนว่าลมพายุน่าจะมากพอที่จะช่วยแจ็คเกอร์ได้ เธอได้เปลี่ยนทิศทางการโจมตีของเธอ และพุ่งเข้าไปที่ดวงตาของหุ่นเชิด เขวี้ยงและธาตุลมจากดาบของลูซี่อาจไม่เพียงพอที่จะหยุดแจ็คเกอร์ แต่มันก็ยังเพียงพอที่จะทำให้เขาเปลี่ยนทิศทางการพุ่งได้ ยิ่งไปกว่านั้น การโจมตีของลูซี่ก็รวดเร็วมาก และเธอก็ได้พุ่งเข้าไปถึงตาของหุ่นเชิดก่อนที่แจ็คเกอร์จะได้รับบาดเจ็บเสียอีก ถ้ามอร์เฟียสไม่ป้องกันการโจมตีของลูซี่ เขาก็คงจะถูกแทงด้วยดาบอย่างไร้ความปราณี ในเวลาเดียวกัน กิลดอนก็ยิงธนูออกไปเพื่อเป็นการผสมผสานการโจมตีกับลูซี่ เขาใช้ skill ที่เรียกว่าลูกศรแห่งการลงทัณฑ์ การโจมตีที่มีพลังเจาะทะลุที่ไม่อาจจินตนาการได้ เล็งไปที่จุดอ่อนของหุ่นเชิด หุ่นเชิดรู้ทันทีว่าตัวเขากำลังตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีที่ทรงพลัง ความเข้าขากันของสมาชิกกลุ่มทหารรับจ้างฟลามิงโก้นี้ ช่างเป็นสิ่งที่น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ทิศทางของแจ็คเกอร์ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว ถึงแม้จะลงแรงเพื่อฆ่าแจ็คเกอร์ไป โอกาสสำเร็จของเขาก็ต่ำ ยิ่งไปกว่านั้น เขาอาจจะบาดเจ็บหนักก็ได้ ถึงแม้ว่าร่างกายภายนอกของเขาจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ต้องระวังการโจมตีที่รุนแรงเช่นกัน ไม่มีทางเลือกอื่น หุ่นเชิดเลือกที่จะไม่สนใจแจ็คเกอร์ เขาใช้แท่งหินในมือป้องกันดาบของลูซี่ และใช้มือขวาของเขาในการปัดลูกธนูของกิลดอน จากนั้นแจ็คเกอร์ก็ลอยผ่านด้านข้างของหุ่นเชิดและตกลงสู่พื้น แม้ว่ามันจะดูไม่ดี แต่เขาก็รอดมาได้อย่างไร้รอยขีดข่วน ยืนขึ้นมา ใจเย็นๆ แล้วคอยฟังฉันด้วย ลิงตะโกนสั่งแจ็คเกอร์ นักรบสู้ด้วยความเร่าร้อนในจิตใจ ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาใจร้อนง่ายและหุนหันพลันแล่น ทำให้พวกเขาสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจในการต่อสู้ไป มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจได้อย่างเยือกเย็น ท่ามกลางการต่อสู้ได้ คนพวกนี้ถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะของสนามรบ และเห็นได้ชัดว่าในกลุ่มทหารรับจ้างฟลามิงโก้ไม่มีคนที่มีความสามารถที่หายากนี้เลย แต่ว่าลิงมี แจ็คเกอร์เกือบพบกับความตายแล้ว เขาทุบไปที่ขาที่ชาของเขา เพื่อให้เลือดกลับมาไหลเวียน หลังจากที่เขาเรียกสติกลับมาได้ เขาก็ยืนขึ้น เขาจะไม่ใจร้อนในครั้งนี้ เขาจะฟังคำแนะนำของลิงอย่างระมัดระวัง ในระหว่างทางที่เดินไปรอบๆหุ่นเชิด อัศวินหลวงแอนเดอร์สันนั้นอยู่ในสภาพสับสนมาโดยตลอด ลิงและพรรคพวกของเขาเคลื่อนที่อย่างเป็นจังหวะที่เขาสามารถตามทันได้ เขาเริ่มโจมตีหลังจากที่กลุ่มทหารรับจ้างฟลามิงโก้เริ่มต่อสู้กับหุ่นเชิดไปรอบหนึ่งแล้ว พลังแห่งยักษา ลิงเพิ่มพลังให้กับแอนเดอร์สันด้วยเวทของเขา เขาทำเหมือนกับว่าหน้าที่ของเขาคือนักเวทสายสนับสนุน แอนเดอร์สันก็เป็นนักรบที่แข็งแกร่งเช่นกัน ถึงแม้ว่าการโจมตีของเขาจะไม่รวดเร็วเท่าลูซี่หรือกิลดอน แต่เขาก็สามารถส่งการโจมตีที่หนักหน่วงและรุนแรงใส่ศัตรูได้ ทุกการโจมตีของเขานั้นเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของหุ่นเชิด และลิงก็ดีใจที่เสียแต้มมานาให้กับเขา แค่เวทนี้เวทเดียว เขาก็ใช้มานาไปถึง 60 แต้มแล้ว ซึ่งมากกว่าเวทที่เขาใช้มาทั้งหมด เขาเหลือมานาแค่ 20 แต้มเท่านั้น และยาฟื้นฟูมานาก็อยู่ในจี้ต่างมิติของเขา ลิงเกลียดรสชาติของมัน แต่เขาก็เปิดฝาขวดและซดมันรวดเดียว มานาของเขาฟื้นฟูจนเกือบเต็มอีกครั้ง แอนเดอร์สันรู้สึกได้ว่ามีคลื่นพลังไหลเวียนผ่านร่างกายของเขา หลังจากที่ถูกเพิ่มพลังด้วยเวทเลเวล 3 หุ่นเชิดต้องป้องกันการโจมตีของกลุ่มทหาร รับจ้างฟลามิงโก ซึ่งนั่นทำให้ส่วนคอของมันเปิดโล่ง นี่เป็นโอกาสที่เขาจะโจมตีแล้ว เขาเหวี่ยงดาบของเขาเต็มกำลัง ตอนนี้แอนเดอร์สันมีพลังของนักรบเลเวล 5 แรงจากการโจมตีของเขาจึงได้ผลดีมาก รอยตัดลึก2นิ้วสามารถมองเห็นได้ที่คอของหุ่นเชิด จากรอยแตกที่ส่วนนอกของหุ่นเชิดนั้น สามารถเห็นเส้นริ้วของแสงไหลออกมาจากร่างกายของมันได้ ลิงดีใจ พวกเราโจมตีที่คอของมันอีกแค่หนึ่งครั้ง รูปแบบรูนก็น่าจะถูกทำลายได้แล้ว หลังจากที่รูปแบบรูนที่อยู่ภายในตัวหุ่นเชิดถูกทำลาย มันก็น่าจะสลายตัว ทุกคนต่างถูกกระตุ้นด้วยความคิดนี้ ขวัญกำลังใจจึงสูงขึ้น มอร์เฟียสนั้นแข็งแกร่งก็จริง แต่ถึงอย่างไร ด้วยแขนอันใหญ่โตสองข้างของเขา เมื่อเจอกับการโจมตีจากหลายๆคน เขาก็ไม่สามารถที่จะป้องกันการโจมตีทั้งหมดจากการลุมนี้ได้ ร่างกายของหุ่นเชิดถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง และชัยชนะของลิงและคนอื่นๆก็กำลังใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ข้าเกลียดเจ้า มีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีความโกรธเข้ามาแทนที่ ลิงคิดว่านี่เป็นเพียงแค่คำพูดเพราะความโกรธ ยังไงก็ตามลางสังหรณ์แปลกๆของเขาก็พุ่งเข้ามาในจิตใจของเขา นี่เขายังมีอะไรซ่อนไว้อีกหรือเปล่านะ ลิงได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเข้ามาจากข้างหลัง เขาหันกลับไปดูทันที มันคือยักษ์ซ่า เขาโผล่ออกมาจากทางเดินและอยู่ห่างจากลิงเพียงแค่6 ฟุตเท่านั้น ยักษ์ซ่าน่าจะกลัวที่จะต้องอยู่ทางเดินคนเดียว นั่นคือสิ่งที่ลิงคิดในตอนแรก แต่หลังจากที่มองไปที่ยักษ์ซ่าอีกครั้ง เขาก็หายใจแรงมาก ยักษ์ซ่าเดินตรงมาหาลิง แล้วสีหน้าของเขาก็ไร้ซึ่งความรู้สึก ไม่มีแม้แต่ความกลัว ที่สำคัญไปกว่านั้น มันเพียงจะเมื่อสักครู่นี้เองที่เขาเพิ่งจะสามารถได้ยินเสียงเดินได้ ไม่ดีแน่ ไอ้ขี้ขลาดนี้ต้องโดนสะกดจิตแล้วแน่ๆ ตอนนี้เขาอยู่ฝ่ายของมอร์เฟียสแล้ว แล้วเขาก็คงถูกส่งมาที่นี่ทันทีโดยใช้กระจกแห่งมิติเวลาแน่ๆ ลิงคิดในใจ ยักษ์ซ่าเป็นคนขี้ขลาด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจิตใจของเขาอ่อนแอ คนเหล่านี้มักจะได้รับความทุกข์ทรมานจากความผิดปกติทางจิต และตกเป็นเป้าหมายของเวทสะกดจิตได้ง่ายๆ ในตอนนี้ ทุกคนกำลังมีสมาธิกับการล้มหุ่นเชิดลง ในขณะที่ยักษ์ซ่า นักรบเลเวล 3 ได้เตรียมตัวที่จะโจมตีลิงด้วยพลังทั้งหมดของเขา นี่มันไม่มีเวลาที่จะตอบโต้แล้วเหรอ ลิงคิดสับสนในหัว ยักษ์ซ่ายกดาบของเขาขึ้น ออร่าต่อสู้ของเขาได้ห่อหุ้มร่างกายของเขาไว้ อย่าโทษฉันเลย ฉันแค่อยากจะรอด ยักษ์ซ่าบ่นพึมพำ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของยักษ์ซ่า แต่เป็นเสียงของมอร์เฟียส ครับ และจบไปแล้วนะครับกับตอนล่าสุด แล้วเรามาพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ